อัดดีนุนนาซีฮะห์เข้าเวลาละหมาดมักริบ 18:50 น. 10 minutes to 8 10 minutes to 7 6:50 อีก10 นาที 7 โมง บ้านเราก็เรียก1 ทุ่มนะ ก็วันนี้ก็เป็นวัน พฤหัสบดีวันที่15กรกฎาคมพุทธศักราช2564คริสตศักราช2021ปฏิทินอิสลาม เป็นวันศุกร์ที่6เดือนซุลฮิจญะห์ ฮิจเราะห์ศักราช1442เดือนอาหรับมี12เดือนเหมือนกัน มีเดือนละ29หรือ30วัน แต่เดือนสากลเนี่ยมี30หรือ31วันแล้วก็28หรือ29วันในเดือนกุมภาพันธ์ ก็เป็นความรู้นะ เดือนอาหรับเดือนที่1ก็เดือนมุฮัรรอม เดือนที่2ก็ซอฟัรเดือนที่3รอบิอุลอาวัน เดือนที่4รอบิอุลอาคิร เดือนที่5ยูมาดัน อูลา เดือนที่6ยูมาดัลอาคิร เดือนที่7รอยับ เดือนที่8ชะบาน เดือนที่9รอมฎอน เดือนที่10ชาวาน เดือนที่11ซุลกอดะห์ เดือนที่12ซุลฮิจญะห์12เดือน และเป็นเดือนต้องห้าม4เดือน เดือนต้องห้าม4เดือนเนี่ยจะอยู่ติดกัน3เดือน คือเดือนที่11เดือนที่12แล้วก็เดือนที่1แล้วก็เว้นไปจนไปถึงเดือน ที่7เดือนรอญับนะ เป็นเดือนต้องห้าม ก็มี ของปลอมมาเยอะนะเดือนนั้นเดือนนี้ทำไอ้นู่นดีทำไอ้นี่ดี นะมีคนปลอมเรื่องศาสนาเนี่ยมันปลอม อ้างว่านบีบอกไว้ คนเรานี่ก็แปลกนะนบีพูดดักไว้ก่อนแล้ว ใครที่พูดเรื่องของฉันโดยที่ฉันไม่ได้พูด นะใครที่เอาคำพูด พูดแล้วเนี่ยอ้างมาว่าฉันพูด นะนบีบอกเนี่ย รับรองได้เลยว่าท่านมีที่นั่งในนรกแน่ <laughs> เขาแปลว่าเตรียมที่นั่งในนรก ไอ้คนพูดมันจะไปเตรียมอะไรแล้ว เนี่ยแปลแบบนี้แปลไม่เข้าใจภาษาไม่เข้าใจเนื้อหานะ คือนบีไม่ได้พูดแล้วใครเนี่ยไปอ้างว่านบีพูดเนี่ยคนนั้นน่ะเตรียมลงนรกได้มันต้องแปลอย่างนี้นะ ก็มีเยอะแล้วใครเรียนศาสนานี่ก็จะเจอเยอะ เพราะเขารู้นี่ประวัติศาสตร์นี่คนออกมาสารภาพว่าฉันโกหกเรื่องนั้นโกหกเรื่องนี้ เขาจึงมีนักก็เรียกตรวจสอบประวัติศาสตร์ ตรวจสอบรายงานหะดีษไอ้นี่บอกว่าได้ยินมาจากไอ้คนนั้น นะลูกคนนั้นลูกคนนี้สืบไปสืบมาแล้วไอ้คนนั้นน่ะตายไปแล้วมึงยังไม่เกิด แล้วมึงจะได้ยินจากเขาได้ไง <laughs> เหมือนกับไอ้พวกไม่เข้าใจศาสนาบางคนนั้นว่าไงรู้ไหม อิหม่ามฮานาฟีน่ะเถียงกับอิหม่ามชาฟีอี ในเรื่อง อะไรนะดูอากุนูด เนี่ยเขามาคุยกันอย่างเงี้ย บอกเฮ้ยมึงนี่มั่วแล้ว อิหม่ามฮานาฟีตายนะอิหม่ามชาฟีอีเพิ่งจะเกิดฮิจเราะห์ศักราชที่150นะ อิหม่ามชาฟีอีตาย แล้วก็อิหม่ามฮานาฟีตายแล้วอิหม่ามชาฟีอีก็เกิด นะเกิดมาก็ อายุ54เองนะเกิด150ตาย204ฮิจเราะห์ศักราช204นะเห็นอย่างคนไม่รู้เรื่อง นะนี่เขาก็เถียงกันเรื่อง ทำไมล่ะ ไม่ออกอีดตามจุฬา นะไปออกตามมุกกอทำไมมันคนละที่คนละประเทศนะ ก็เรื่องไม่เข้าใจไง ดั้งเดิมทีเดียวเนี่ยถามว่าประเทศไทยเนี่ยมันออกอีดอะไรพร้อมกันไหม มันไม่พร้อมกันเพราะอะไรล่ะเพราะส่งข่าวไม่ถึง บางก็นับค่ำเอา กี่ค่ำกี่ค่ำนะ เนี่ยเขาบอกก็ไม่รู้กูบวช2ค่ำ บวชค่ำหนึ่งไม่แน่ใจแล้วบวช2ค่ำก็บวชครบ29วันแล้วก็ดูเดือนไม่เห็นเดือนกูก็บวชอีกวันหนึ่ง ถ้าส่งข่าวไปหาใครล่ะสมัยนั้นยุคเรือแจว เนี่ยไม่เข้าใจศาสนา พอมายุคโทรทัศน์วิทยุเนี่ยจุฬาก็ออกนะข่าวทางวิทยุ ต่อมาก็ออกทางอะไร NBT ช่อง11นะ แล้วก็มา ITV อะไรเนี่ยออกข่าวแต่เดี๋ยวนี้เขาไลฟ์สดเองแล้ว ยุค Facebook นี่เขาไลฟ์สด พอออกข่าวได้มันก็ประเทศไทยมันก็ได้พร้อมเพรียงกัน แต่ถามว่าใช่ยังนะ เพราะว่าถ้ามีข่าวจากประเทศอื่นหรือดินแดนอื่นมาเนี่ย เราเนี่ยต้องรับฟัง นะเขาบอกว่าถือศีลอดเนี่ยให้ดูจันเสี้ยว จะออกบวชก็ให้ดูจันเสี้ยวถ้าเห็นจันเสี้ยวก็ออกบวช ถ้าไม่เห็นก็บวชให้เต็ม30วันแล้วก็ออกบวช นะเป็นวันอีดว่างั้นเถอะ1 ชาวานเป็นวันอีด ทีนี้ ไอ้เรื่องกยอฮะยีเนี่ยอีดินอัดฮาหรืออีดใหญ่เนี่ย ไม่ได้มีคำสั่งให้ไปดูเดือนดูอะไรหรอก ใครอยู่ที่ไหนไม่ต้องไปดูเดือนนับวันนับอะไรหรอกนะมันสมัยยุคเรือแจวสมัยก่อน สมัยเนี่ยไม่ต้องแล้วฟังว่าซาอุดีเขาประกาศ ว่าเขาจะทำการวูกุฟวันใดที่ทุ่งอาราฟะห์ ไม่สมมติจริงๆอ่ะปีนี้มัน วูกุฟ นะวันที่19วันจันทร์ วันที่20ก็ อีดินอัดฮา แค่นั้นแหละ เราก็ต้องตามเขาเพราะวันบนโลกนี้มันวันเดียวกัน แต่ประเทศไทยก็ ไปออกอีดวันที่21วันพุธที่21นะเลื่อนไปไม่ตรงกับเขาเพราะอะไรอ่ะ เพราะไปดูจันทร์เสี้ยวไปดูเดือน พอดูเดือนก็ต้องนับวันตามเดือนพอนับวันตามเดือนซาอุดีประกาศก็ไม่ตรงกับเขา จะเลื่อนจะเปลี่ยนก็ไม่ได้ เพราะกระดุมเม็ดแรกมันติดผิดไง นะไปดูเดือนก่อนทำไมเราไม่ต้องไปดูหรอกแต่จะให้เหมือนกับเขาก็รอฟังเขาประกาศ มีคนเถียงกับแชรอนผมชอบการเป็นเอกภาพ เราจะได้ออกบวชพร้อมเพรียงกันถามว่ามึงพร้อมกันมากี่ปีนะมีพร้อมไหมล่ะ พร้อมมั่งไม่พร้อมมั่งมีไหมล่ะ นะมันก็เห็นก็มีกลุ่มคณะใหม่เขาคนละวันกับพวกแกทุกวันเอกภาพอะไรที่ไหน ถ้าจะเอาเอกภาพจริงต้องยึดคำสอนของอัลลอฮ์ยึดศาสนายึดสิ่งที่ถูกต้องชัดเจน มันจะได้เหมือนกัน ไม่ใช่ไปคิดเองเออเองอะไรแบบนี้ไม่มีแล้วเอกภาพเอกภาพมันต้องระดับโลก เอกภาพระดับท้องถิ่นเนี่ยวันศุกร์ใส่เสื้อลายกันแล้วกันนะ <laughs> นะวันศุกร์ตำบลนี้ชุมชนนี้ก็ใส่เสื้อลายเอกภาพ เดี๋ยวก็วันสำคัญในรอบปีแต่งชุดชาวเขา เผ่าเดียวกันจะได้ นะเรียกเป็นเอกภาพอะไรเงี้ยนั่นมันแบบนั้น นี่เรื่องศาสนาถ้าจะเอาเอกภาพเนี่ย มันต้องทั้งโลก นะเพียงแต่เราฟังเขาก็ตรงกัน อย่ามาอ้างคนละวันมันฟังไม่ขึ้นหรอก ห่างกัน4 ชั่วโมงวันเดียวกัน ลองโทรไปถามเลยวันนี้วันไรอ่ะซาอุดีอ่ะ เขาก็ต้องบอก วันพฤหัส เขายังไม่บอกวันศุกร์หรอกแล้วเราวันไรเราก็วันพฤหัส ใช่ไหมฮะ พอเดี๋ยวสัก4 ทุ่มเขาละหมาดมักริบ นะเราก็พอ2 ยามแล้วเขาก็ เท่าไหร่แล้วเขาก็2 ทุ่มเขาช้ากับเราอ่ะ พอ2 ยามแล้วเราเป็นวันศุกร์วันขึ้นวันสากลเนี่ยเราขึ้นวันศุกร์ ไปถามเขาวันไรเขาบอกวันพฤหัส พอเดี๋ยวเขาก็ขึ้นวันศุกร์ตามเรา เพราะฉะนั้นไอ้ส่วนต่างที่มันน้อยเนี่ยอย่ามาคิดว่าใครก่อนใครหลังมันอยู่วันเดียวกัน อเมริกาเนี่ยต่างกับเรา12ชั่วโมง ของเราซีกโลกตะวันออกนะวันนี้อเมริกาก็เป็นวันพุธที่14ของเรานี่เป็นวันพฤหัสที่15ก็ต้องเข้าใจเส้นแวงเส้นแบ่งเวลาด้วย วะซัลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิ วะซอบิฮิวะซัลลัม